เดี๋ยวผมจะพามาชมการทำงานของโรงงานน้ำดื่มแห่งนี้นะครับ โรงงานนี้ได้เปิดมา สิบแปด ปีแล้วนะครับ แล้วเป็นโรงงานที่มีผู้ที่ประสงค์จะทำน้ำดื่ม หรือว่าผู้ที่อยากรู้เรื่องการทำน้ำดื่มอะไรแบบนี้เข้ามาขอดูนะฮะ เข้ามาขอศึกษาดูว่าทำยังไงกันบ้างหรืออะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะ เผื่อ จะได้เอาความรู้ไป adapt ใช้กับโรงน้ำตัวเองได้นะครับ โรงงานแห่งนี้ก็ผลิตน้ำขวดนะครับ น้ำถ้วย แล้วก็น้ำถังนะฮะ เหมือนกับหลายๆโรงที่กำลังทำอยู่นะครับ ส่วนเครื่องนี่ก็จะใช้เป็นเครื่องหลายรุ่นนะครับ เครื่องตัว สี่สิบแปด คิว ตัวนี้นะครับ สามสิบหก คิว ครับ แล้วก็ สิบแปด คิว สามเครื่องนะครับ ตัว สิบแปด คิว นี่จริงๆก็เป็นเครื่องเครื่อง สิบสอง คิว นะครับ แต่เราก็มาเพิ่มไส้ให้เป็น สิบแปด คิว ตัวนี้ตัว สามสิบหก คิว นี่ใช้มาตั้งแต่เปิดนะครับ สิบแปด ปีฮะ ส่วนเครื่อง สิบแปด คิว เนี่ย ใช้มา สิบห้า ปีครับนะฮะ สภาพก็ยังดีอยู่นะฮะ ตอนนี้ช่างก็กำลังตรวจวัดค่าน้ำอยู่ ที่นี่ใช้เป็นระบบล้างสารกรองอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ว่าคือเครื่องสุดท้ายก็คือ สี่สิบแปด คิว ตัวนี้นี่ แปด ปีครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนไส้กรองเลยฮะ แล้วก็ยังไม่เคยถอดไส้กรองมาล้างเลย เพราะเราล้างไส้เมมเบรนคาเครื่องนะครับ ก็มีการปรับค่า พี เอช เหมือนกับหลายๆโรงแหละครับ แต่ที่นี่ใช้เป็นการปรับแบบดิจิตอลนะครับ สารกรองก็จะใช้เป็นแอนทราไซต์คาร์บอนแล้วก็เรซินนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังตรวจวัดค่าน้ำ อาร์ โอ ประจำวันนะครับ เราก็จะเช็คจากแต่ละเครื่องเลย แล้วก็มาวัดเนี่ยฮะ แล้วก็มีการ จดบันทึก จดบันทึกก็จดบันทึกตามที่ออ ยอกำหนดนะครับ เห็นไหม การจดก็จะมีการตรวจก็จะมีการตรวจ ที ดี เอส การตรวจ พี เอช อะไรพวกนี้ฮะ ตรวจในพวกโคลิฟอร์มอะไรก็ตรวจสัปดาห์ละครั้ง เราจะมีจอ ดิจิตอล เช็คค่า ที ดี เอส รวมนะฮะ คือถ้าเมมเบรนรั่วหรือว่า ค่าน้ำมีปัญหาเราจะรู้นะฮะ แล้วเราจะมามาดู วิธีการแก้ปัญหาการเกิดกลิ่นนะฮะ การเกิดกลิ่นของขวดนะ เท่าที่ดูก็คือมีเพื่อนๆหลายคนมีปัญหาเรื่องกลิ่น ซึ่งกลิ่นแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะฮะ เรามาดูของเรากันว่าแก้ยังไงนะ ก็คือเราจะมีขวดสต็อกขวดอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมแล้วก็ไหลลงมา กลิ่นเนี่ยของเราแก้โดยการเอาแพ็คของขวดเนี่ย มาเปิด เปิดปากออกนะครับ แล้วก็ ใช้พัดลมเป่านะ ให้กลิ่นมันหายไป กลิ่นเนี่ยมันมีจากเขาแบ่งหลักๆเขาจะออกมาสองอย่างนะครับ กลิ่นมาจากขวด กับกลิ่นมาจากน้ำนะครับ กลิ่นมาจากขวดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าที่ขวดมีกลิ่นไม่ไม่ใช่กลิ่นเกิดจากขวดจริงๆฮะอาจจะเกิดจาก พลาสติกก็ได้เนี่ยฮะ พลาสติกเนี่ยก็เกิดกลิ่นได้ ฉลากถ้าเป็นขวดพวกอ่าสวมฉลาก กลิ่นก็เกิดจากฉลากได้เคยเจอแล้วครับ เพราะว่าเวลาเขาสวมฉลากเสร็จเนี่ย เขา อันนี้เป็นเป็นสกรีนนะฮะเวลาเขาสวมฉลากเสร็จเนี่ยมันก็แพ็ครวมกันมากลิ่นฉลากเนี่ยมันฟุ้งเข้าไปในในปากขวดนะ ทำให้ขวดมีกลิ่นก็เจอมาแล้วฮะ ส่วนกลิ่นที่เกิดจากน้ำเนี่ย ก็ต้องมาดูครับว่าเอ้ยมันเกิดจากกระบวนการไหนนะฮะ อาจจะเกิดจากคลอรีน หรืออาจจะเกิดอ่าก็จะเป็นกลิ่นแบบ มันเหมือนรสชาตินะฮะมันจะคล้ายๆเป็นกลิ่นคลอรีนแต่ไม่ใช่อมๆแล้วก็จะรู้ฮะ แต่ถ้าเป็นกลิ่นจากถ้าถ้าไม่ได้มีทุกขวดไม่ได้มีทุกล็อตไม่ได้มีทุกวันอะไรแบบนี้เป็นแค่บางช่วงเนี่ยบางครั้งก็ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเดนน้ำเดนน้ำทิ้งก่อนผลิตไม่พอนะ หรือว่า จุดต่อของท่อหรือว่า ความยาวของท่อมันเยอะนะฮะแล้วเราเปิดเปิดน้ำตอนเช้าไม่พอ จะเกิดจาก โรงงานที่ ผลิตน้ำไม่เยอะฮะบางทีผลิตตอนเช้าแล้วก็หยุดเครื่องไป ผลิตอีกทีตอนบ่ายบ่ายสองอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ได้เดนน้ำทิ้ง ไอ้อย่างนี้ก็เกิดกลิ่นได้นะ ก็รายละเอียดปลีกย่อยมีอีกหลายอย่างครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีละประเด็นนะฮะผมจะพาไปดูอะไรกันดี พาไปดู การบำบัดน้ำนะฮะ นี่เป็นส่วนของด้านหลังนะฮะเป็นส่วนของบ่อบาดาลแล้วก็ บำบัดน้ำขั้นต้นนะฮะ เราใช้น้ำบาดาลนะมีปัญหาที่สนิมเหล็กนะฮะ แล้วก็หินปูนก็มีฮะแต่สนิมเหล็กเยอะ วิธีการมันก็เลยจะต้องมาบำบัดก่อนโดยการเติม คลอรีนนะฮะฆ่าเชื้อโรคแล้วก็แยกโลหะหนัก แล้วก็จะมีการเติม สารส้มฮะ เพื่อจะทำให้ตะกอนเกิดการจับตัวแล้วก็ตกนะครับ ส่วนถังพักของเราก็จะ นี่แหละฮะขนาดเป็นถังปูนนะ ด้านในจะแบ่งเป็นสามช่องนะ ค่อยๆให้ไหลไปทีละช่องนะ เพื่อให้ตะกอนเกิดการจับตัวนะครับ ตรงนี้คือส่วนบ่อบาดาลนะฮะแล้วก็คลอรีน เออคลอรีนนี่อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนใช้ ทั้งคลอรีนน้ำคลอรีนผงอะไรพวกนี้ฮะแต่ผมนี่ใช้คลอรีนผงฮะ ประหยัดดีฮะ นะฮะ คลอรีนก็เป็นคลอรีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใช้คลอรีนผงประหยัดกว่าใช้คลอรีนน้ำนะฮะ ส่วนอัตราผสมนี่เดี๋ยว ค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไปนะฮะ ตรงนี้จะเป็น เครื่องล้าง membrane นะฮะ บางทีมี เพื่อนๆมาฝากล้าง membrane อะไรพวกนี้นะ ก็จะมีเครื่องล้างแต่ในส่วนของโรงน้ำผมเองนี่ผมล้างคาเครื่องนะทุกเครื่องล้างพร้อมกันประหยัดด้วยนะ ส่วนวิธีการหรือเทคนิคเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจ้งให้เพื่อนๆได้รู้กันนะฮะ น้ำยาล้าง membrane ใช้อะไรอ่ะ ก็ใช้เป็นน้ำยาล้าง membrane เหมือนที่หลายๆเพื่อนท่านอาจจะใช้นะฮะเป็น อาร์ โอ หนึ่ง อาร์ โอ สอง นะฮะ ก็ใช้ดีฮะ แล้วก็ membrane ใช้ได้นานฮะ ตัวที่ผมใช้อยู่ข้างในนี่ แปดปีแล้วยังไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ membrane นะตัวไส้แปดนิ้วนะฮะ ของ Ultratech เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านบนไหมฮะ เผื่อจะเป็นไอเดียให้กับ หลายๆท่านเอาไป ใช้งานว่า มันเป็นยังไงกันนะ ถังกรองลูกนี้ คือผมเนื่องจากที่บอกนะฮะว่า สนิมเหล็กมันเยอะฮะฉะนั้นน้ำที่มันลงบนถัง ถังพักลูกแรก แล้วก็ไหลมาลูกสอง ก่อนจะไปลูกสามเนี่ยผมกรอง ด้วยแมงกานีสก่อนนะฮะนี่จะเป็นถังแมงกานีส นะ ไอ้ตัวนี้เขาเขียนผิดนะผมกลับ ก็จะมีสองชุดกรองน้ำ จากสองถังแรกมาพัก เป็นน้ำใสในถังที่สาม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วฮะนี่ก็จะเป็นหอกระจายน้ำนะฮะแล้วก็ ลงมา ใส่ถังลูกน้ำเงินด้านล่างถังลูกน้ำเงินนี่เรียกว่าถัง mix นะฮะคือจะ mix น้ำยาเคมีสองตัว คือคลอรีนกับสารส้มที่บอกไปนะครับ น้ำก็จะ น้ำจากถัง mix ก็จะมาตาม ตามท่อนี้ฮะแล้วก็ลงไป ลึกเลย ของถังที่หนึ่งไปไกลๆเลยเพื่อที่จะทำให้เกิดระยะทาง ของการตกตะกอนที่ดีกว่า และน้ำใสๆก็จะล้นลงมาบ่อนี้นะครับ แล้วบ่อนี้ ก็จะถูกปั๊มน้ำนะ ดึงน้ำ มาผ่านถังกรองแมงกานีสดังที่ผมบอก แล้วก็มาลง ที่ถังลูกที่สามนี่เรียกว่าถังน้ำใส นะฮะลูกนี้ ถังด้านหลังสูงๆนั่นจะเป็นถังน้ำน้ำทิ้งนะฮะ น้ำทิ้งของเราก็ไม่ได้ทิ้งนะเราก็เอามา ใช้ในกระบวนการล้างถังเนี่ย นะฮะสีน้ำเงินนะ จะเป็นถังน้ำยา แอนตี้สเกลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงซึ่งทุกคนก็หรือหลายๆคนก็ใช้กันอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำเกลือนะครับ เอาไว้ล้างสารกรองเรซินนะครับ ถังสแตนเลส สองใบนี้จะเป็นถังพัก น้ำ อาร์ โอ นะฮะ ส่วนถัง พลาสติก จะเป็นถังพักน้ำอย่างที่บอกฮะน้ำทิ้งจาก อาร์ โอ เอามาใช้ในการ ล้างถังภายนอก ล้างนู่นล้างนี่อะไรพวกนี้ฮะก็ต้องประหยัดนะฮะ ไปใช้ในบ้านอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู anti-scale เครื่องเรามีทั้งหมด ห้าเครื่องนะครับ แต่ใช้ปั๊ม anti-scale ตัวเดียว นะ anti-scale ที่เราใช้ก็ ตัวนี้ฮะ แบบข้นนะฮะ แบบข้นจะ ดีกว่าแบบใสนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูกันต่อ